Mirage RalliArt นะครับถูกทำราคาขายในเมืองไทยมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเนี่ยที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับราคาถูกกว่าตัวท็อปสุดนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาท โดยตัวท็อปมีราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะเห็นว่านี่ยังไม่ใช่ท็อปใช่ไหมใช่ เป็นตัวแต่งโดย Mirage นะครับทาง Mitsubishi ทำตลาดในปัจจุบันอยู่ทั้งหมด สี่ เกรดด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่รุ่น Active Gear เอ็ม ที นะครับอันนั้นจะเป็นเกียร์ manual ขยับขึ้นมาเนี่ยรุ่น Active เหมือนกันแต่เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ละแล้วก็ตอนนี้ครับก็จะมีรุ่นนี้มาคั่นก่อนที่จะไปถึงรุ่นท็อปสุดก็แบ่งเป็นทั้งหมด สี่ เกรดนะครับก็จะเป็น Active เอ็ม ที Active ซี วี ที นะครับ RalliArt แล้วก็ท็อปสุด Smart นั่นเองเอารุ่นอะไรมาทำเอารุ่น Active ซี วี ที มาทำคุณจะไม่ได้ออปชั่นที่ตัวท็อปมีเช่นกล้องรอบคันซึ่งผมมองว่ามันจำเป็นและมันไม่ใช่แค่จำเป็นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยใครไม่มีกล้องรอบคันเนี่ยเชยนะครับมันต้องมีอ่ะของมันต้องมีอ่ะใช้ไม่ใช้ไม่รู้อ่ะแต่ต้องมีเข้าเกียร์ อาร์ แล้วไม่เห็นกล้องเนี่ยเฮ้ย ใช่เหรอ ถูกต้องไหมแล้วก็รุ่นนี้เป็นตัวพิเศษแน่นอนครับว่าโอเคคุณขายในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งบอดี้ที่ดูมีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปแต่อย่างไรก็ตามครับเราต้องเข้าใจบริบทของความเป็น Eco Car ในเมืองไทยก่อนว่ารถในกลุ่ม B segment หรือว่า City Car ในบ้านเราเนี่ยเขาใช้เพื่ออะไรคนซื้อ Eco Car เนี่ยเอาไปแข่งไหมถ้าไม่ใช่แบบว่าคุณไปจัด RalliArt One Make Race อย่างเงี้ยนะครับมันก็คงไม่ใช่ฉะนั้นผมมองว่า ก่อนที่จะนำบอดี้ตัวรถไปแต่งเนี่ยไม่ว่าจะไปแต่งในสไตล์ไหนสไตล์แบบ premium grade สไตล์แบบ racing นะครับหรือว่าการใช้งานสวยงามอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งเลยคืออุปกรณ์ที่จะติดตั้งเข้ามาในรถเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้เป็นสิ่งจำเป็นมากๆและในปัจจุบันต้องพูดกันตามตรงนะครับว่า Mirage เองเนี่ยไม่ใช่รถที่สดใหม่เมื่อเทียบกับคู่แข่งขันแต่วันนี้เราก็ต้องพูดถึงกันเมื่อเขามีตัว RalliArt เข้ามาแต่ก็อยากจะส่งสารตรงนี้ครับไปถึง Mitsubishi ไปถึงผู้บริหารต่างชาติเลยก็ได้เพราะผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจที่สุดก็คือผู้บริหารต่างชาตินะครับจะเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือจะเป็นจากที่ไหนก็ตามผมเชื่อว่าข้อมูลต่างๆเองเนี่ยคนไทยเองในองค์กรก็คงจะเสริมข้อมูลให้หมดแล้วครับว่าในวันที่ตัวรถนั้นไม่ได้มีความสดใหม่เมื่อเทียบกับคู่แข่งไม่ได้แรงแบบคู่แข่งคุณจะเอาอะไรเข้ามาสู้ผมแนะนำถ้าคุณมองว่าการเติมอุปกรณ์มาก็ไม่ได้ช่วยให้รถมันขายได้ดีขึ้นเนี่ยก็เปลี่ยนรุ่นครับผมว่าจะเป็นจุดที่มันโอเคมากกว่า แล้วก็จะเป็นเรื่องที่มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของ Mitsubishi ยุคใหม่เนี่ยดูกระตือรือร้นมากกว่านี้ไม่ใช่แบบนอนเป็นแมวเซาเหมือนทุกวันนี้ครับเราเคยเห็นแลนเซอร์เราเคยเห็นรถยนต์รุ่นนั้นรุ่นนี้ของ Mitsubishi ที่มากมายแต่วันนี้เรากวาดตามองในโชว์รูมอะครับทุกโชว์รูมทั่วประเทศเลย ทั่วประเทศนะครับมีกี่โชว์รูมมาลองคิดดูกวาดตามองไปมีรถอยู่กี่โมเดล Outlander พี เอช อี วี Triton Pajero Sport Mirage Attrage Mirage Attrage นี่ก็ถือว่าบอดี้เดียวกันนะต่างกันแค่ตัวหนึ่งเป็นซีดานตัวหนึ่งเป็นแฮชแบ็กเครื่องยนต์เหมือนกันเอาอะไรไปสู้เขาก่อนอันนี้ผมพูดตามตรงนะนี่พูดแบบถนอมน้ำใจที่สุดแล้วลูกค้าก็บ่นลูกค้าก็พูดนะครับแต่อย่างที่บอกครับบางทีผมไม่เชื่อหรอกว่าคนทำธุรกิจไม่รู้ว่าตัวเองบกพร่องอะไรหรือว่า มีจุดอ่อนด้านไหน แต่บางทีเนี่ยลูกค้าก็อาจจะแบบไม่อยากพูดละ คุณจะรอขายแต่กระบะแต่ พี พี วี ก็แล้วแต่ หรือบางทีลูกค้าอาจจะคิดว่าเออปล่อยให้เขาสำนึกด้วยตัวของเขาเองก็ได้ เออเหนื่อย <laughs> อ้าวแต่สำหรับคนที่สนใจ Mirage RalliArt มันมีเด่นอย่างไร ผมว่ามิซูอาจจะไปสู้เรื่องออปชั่นน่ะคงลำบากหน่อย แต่ถ้าสู้ในแง่ของว่าในเมื่อนโยบายบริษัทเป็นแบบเนี้ย ก็ต้องขายใช่ไหมล่ะทำอย่างไรให้รถมันขายได้ ผมเชื่อว่าแคมเปญโปรโมชั่นน่าสนใจ รถต้องสู้ด้วยโปรโมชั่น ส่วนลดหรือการดูแลลูกค้าว่าออกรถที่เขาเนี่ยมันง่ายดายอย่างไร มันมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการรถไว้ใช้งาน เราต้องพูดตามนี้ครับ ต่อให้รถมันแต่งมาแบบนี้อ่ะแต่ผมก็ยังยืนยันว่าคนออก RalliArt ใน Mirage อาจจะไม่ได้ออกเพราะฉันอยากได้ RalliArt ใน Mirage เขาอาจจะมองว่าเออซื้อ Mirage เอารถไว้ใช้งานแหละ แต่แม่เออเอาชุดแต่งมาหน่อยก็ได้วะ ขอแต่งกันหน่อยแล้วกันเอ้ยคุ้มดีเขาแถมอันนั้นแถมอันนี้ เออเลือกตัวนี้ก็ได้กล้องด้านหลังไม่มีมาให้ แต่ว่ามันมีจอมาให้ แต่จอเนี่ยแค่ว่ายังไม่มีกล้องเท่านั้นเอง ไปเติมกล้องก็สามารถที่จะแสดงภาพได้เหมือนกัน คือระบบเนี่ยมันรองรับอยู่แล้ว แค่ไม่มีกล้อง ฉะนั้น ผมว่าเซลล์เขาน่าจะจัดหาให้ได้ ทีนี้มาดูที่ตัวรถกันหน่อยนะครับ คันนี้เป็นสีขาวพิเศษ คือ RalliArt เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไปดูนะครับ ใน Pajero Sport เนี่ย ก็จะเป็นแบบขาวมุกอะเป็นสีพิเศษ ใน Mirage ก็เช่นเดียวกัน เป็นพวกแบบ Diamond White แต่ถ้าเป็นใน Triton ที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตู หรือว่า cab เปิดได้ก็ตามแต่จะเป็นสีขาวธรรมดา มันจะออกมนๆกว่า อันนี้จะดูสว่างกว่าและมีเกล็ดนะครับ เวลากระทบแดดเนี่ย มันจะมีความระยิบระยับนิดหน่อยเวลามามองนะครับ ทีนี้รุ่นนี้นะครับ ตัวเนี้ยก็ได้รับการปรับ minor change มาหลายรอบนะครับ ตั้งแต่เป็น Eco Car เฟสหนึ่งจนเป็น Eco Car เฟสสองแล้วก็มีการปรับหน้านู่นนี่นั่น หน้าเดิมจำได้ไหมครั้งแรกเลยของ Mirage คือมนมนน่ารักตะมุตะมิหน่อย แล้วก็ขยับมามีการเปลี่ยนหน้าอีกครั้งหนึ่งไอ้หน้าครั้งที่สองเนี่ยผมว่าเป็นหน้าที่ดูดีที่สุด ก่อนจะมาเป็นหน้าปัจจุบันครับ ที่แบบเอาเส้นสาย Dynamic Shield เข้ามาละ เพื่อให้เข้ากับรุ่นพี่ๆเขา แต่ด้วยความที่ว่า body ตัวรถมันไม่ได้ถูกปรับไง มันปรับแค่ข้างหน้าไง ปัญหาคือบางทีมันก็แบบยังไม่ลงตัวเนี่ยไฟหน้ารอยหยักรอยอะไรมันแบบเนี่ยแล้วรุ่นนี้นะครับเห็นไหมว่า Daytime Running Light ก็ไม่มีไฟก็เป็นฮาโลเจนหลอดไส้ทั้งไฟเลี้ยวนะครับไฟสูงไฟต่ำแล้วจะให้ผมบอกว่ารถทันสมัยได้ยังไงถูกต้องไหมครับคือเราพูดตรงนี้เราโกหกคนดูไม่ได้ ไฟตัดหมอกไม่มี แต่ทำเป็นคลีบไว้ให้ดูโกโก้หน่อย ดูซิ่งซิ่งหน่อย ดูดุหน่อย คือชิ้นนี้ตัวนี้คือเหมือนเดิมแบบนี้เลย คืออันนี้คือไม่ได้แต่งนะ เป็นแบบนี้ เป็นงานสีดำเงานะครับ ตัดกับขอบสีแดง บางคนบอก เอ้ย RalliArt ไม่ได้กระจังหน้านี้เหรอ ไม่ใช่ กระจังหน้าได้อยู่แล้วแบบนี้ พอไปติดตั้งสติ๊กเกอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ซุ้มคิ้วล้อด้านข้าง มันเลยทำให้ดูเข้าชุดกันทั้งที่จริงๆแล้วมันก็หน้านี้แหละ ด้านข้างเนี่ยผมว่าเขาออกแบบไอ้ตัวคิ้วซุ้มล้อได้ดี คือตั้งใจ รู้เลยว่าตั้งใจ เป็นจุดเดียวเลยนะครับ นอกเหนือจากสติ๊กเกอร์นะ ที่เรารู้สึกว่าอันนี้มิตซูตั้งใจทำเพราะว่ามันไม่ใช่แค่โค้งๆเนาะเขาพยายามออกแบบให้มันดูมีความเฉียวนะ แล้วก็เนื้องานดีมาก อันนี้คือสิ่งที่ดี เป็น part ที่คุณเอาไปติดตั้งเองและรู้สึกว่าไม่เทอะทะด้วย แม้ว่าจะชิ้นใหญ่ แต่ว่าเนื้องานเนี่ยเขาเรียบไปกับ body เห็นไหมยิ่งไปลงแม็กให้มันแบบหน้ากว้างกว่านี้หน่อยเนี่ยจะยิ่งรู้สึกว่าจะทำให้รถมันดูแบบพอดีมากขึ้น แต่ตัวนี้สวยและลวดลายเนี่ยดูซิ่งเลยเหมือนพวกลาย Kevlar อะไรพวกนี้ แล้วก็อักษรเนี่ยนะครับตัวนูนเนี่ย RalliArt เนี่ยทำมาเป็นสีดำทั้งหมด อันนี้เนื้องานดี และที่หลายคนอยากได้มากและเป็น signature ของ RalliArt ในยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับ เอาความเป็นตำนานนะครับ เอาอดีตที่หลายคนหลงไหลมาใส่ไว้ใน RalliArt ทุกรุ่นทุกโมเดลก็คือบังโคลนยางบังโคลนเนี่ยสีแดง คือสมัยก่อนถ้าเราเห็นนะครับ พวกรถแบบว่า ไปแข่งแรลลี่อะแรลลี่ระดับโลกนะครับบังโคลนต้องสีแดง แล้วก็ไอตัวเนี้ย หลายๆคนเนี่ย ซื้อติดตั้งกันเยอะมาก ตอนที่ RalliArt เลิกทำตลาดไปนะครับมิตซูไม่ทำต่อเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนทำเป็นของก๊อปอะออกมาเต็มไปหมดใช่ไหมครับ จนวันหนึ่งมันก็เริ่มหายไป แต่พอวันนี้มิตซูบิชิปัดฝุ่น RalliArt กลับมาใหม่ เขาก็รู้นะว่าคนสนใจ บังโคลน RalliArt สีแดงแบบนี้ อันนี้ผมว่าเขาก็รู้เรื่องนะ เขาก็รู้นะว่าเขาเองเนี่ยมีจุดเด่นอะไรนะครับ ล้อแม็กครับทำมาเป็นล้อแม็กสีดำเงา แล้วก็ไซส์ล้อแม็กนะครับจะเป็นไซส์ขนาด สิบห้า นิ้ว ก็จะเท่ากับรุ่นท็อปนะครับ เพราะว่าใน สอง รุ่นล่างเนี่ยจะเป็นแม็กขนาด สิบสี่ นิ้ว แต่อันนี้ก็คือได้ สิบห้า แล้วก็ยางที่ติดตั้งมาเนี่ยก็จะเป็น Bridgestone Potenza ก็ไม่ได้ให้ยางแย่นะ ให้ยางมีชื่อมีระดับอยู่เหมือนกันพอประมาณ ก็เก็บเสียงได้ดีด้วย ช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็น MacPherson Strut ด้านหลังก็จะเป็น torsion beam มาพร้อมกับ coil spring นะครับแล้วก็มีโช้คอัพให้การขับขี่ที่พยายามเซตมาให้ตัวรถมันนุ่มนวลนะครับก็ยอมรับเลยว่าตั้งแต่ที่เคยขับ Mirage มาตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เปิดตัวนะจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยอันนี้นุ่มขึ้นเก็บอาการดีขึ้นซับแรงสะเทือนดีขึ้น สมัยก่อนนะครับถ้าเราขับเจ้า Mirage ตัวแรกเลยเนี่ยไปเจอไอ้ตัวขีดสีอะครับที่เขาทำมาเพื่อให้รถชะลอความเร็วแบบนี้จะเห็นว่า ขับผ่านทีเนี่ย คอนโซลแดชบอร์ดสั่นเลยนะครับกลืดกลืดพยายามทำเสียงให้เหมือนอยู่ แต่อันเนี้ยไม่เป็นแบบนั้นนุ่มขึ้นเก็บอาการดีขึ้นรถแน่นขึ้นแต่พอไปเทียบกับคู่แข่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าคู่แข่งก็มีงานทั้งงาน interior ทั้งงานประกอบต่างๆที่ดูแน่นหนากว่าจุดอื่นๆนะครับการตกแต่งเนี่ยก็จะเห็นว่าหลังคาเนี่ยทำมาเป็นหลังคาสีดำเงาเป็นการทำสีจากโรงงานก็ดูสปอร์ตขึ้นแล้วก็เป็นการตกแต่งในโทนเดียวกันกับ RalliArt โมเดลอื่นๆของ Mitsubishi กระจกมองข้างเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี เป็นแนวยาวที่ขาดไม่ได้แล้วก็โดดเด่นที่สุดครับขับไปก็รู้เลยว่านี่แหละ RalliArt ก็คือสติกเกอร์ที่มีการออกแบบนะครับทำมาเป็นสามเฉดเพื่อตัดกับงานตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับก็คือสีดำสีเงินและสีแดงพร้อมกับอักษร RalliArt ด้านล่างนะครับนี่อักษร RalliArt ด้านล่างที่เป็นสติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยแยกชิ้นกันแสดงว่ามีการขายแยกอยู่แล้วแต่เวลา ทำมาติดตั้งเนี่ยคือเอามาติดร่วมกันอยู่แล้ว แต่เขาทำมาแยกชิ้นกัน สวยไม่สวยผมว่าแล้วแต่คนจะมอง แล้วแต่คุณผู้ชมจะดูแล้วกันผมคงแบบไม่ติติงอะไร แต่ผมก็มองว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าไม่สวยหรือว่าไม่ถูกใจ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ชอบไหมนะครับ แล้วแต่แต่บางคนก็อาจจะชอบก็ได้ ส่วนมือจับประตูครับ Mirage ก็ง่ายๆนะครับ แต่จะให้ผมติด้วยคำพูดแรงๆกว่านี้ก็ก็อย่าเลย ปล่อยไว้ให้สำนึกด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็ตัวรูกุญแจนะครับก็มีเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกุญแจรีโมทนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นแบบ push start นะครับยังต้องใช้การเสียบไขเสาอากาศไม่ได้เป็น shark fin นะครับเป็นเสาอากาศแบบตั้งๆ มีสปอยเลอร์มาให้ แล้วก็ทำมาเป็นสีดำนะครับรับกับหลังคาทางด้านบน โดยสปอยเลอร์ก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็โคมเนี่ยเป็นสีขาว ก็ดูตัดกับงานที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับมีไล่ฝ้าที่กระจกด้านหลังมาให้ด้วยนะครับโอเค ควรมีคือรถบางคัน บางโมเดล บาง segment ปัจจุบันเนี่ยพอแบบทำราคาถูกหน่อยนะครับก็ไม่ให้มาก็เยอะ นะครับจะเป็นกระบะบ้างจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าบ้างก็เห็นคือบอกไว้เลยนะครับว่าไอ้ของพวกนี้ให้มาเถอะบ้านเราเนี่ยฝนมันตกเยอะแล้วคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะขับรถไปไหนบ้างบางจังหวัดตกมากตกน้อยไม่เท่ากันแต่บ้านเราเนี่ยอย่างไรก็ตามครับเอาง่ายๆเลยครับคิดแบบคนไม่ได้มีความรู้เยอะอะฤดูกาลในเมืองไทยอะครับหน้าฝนห้าเดือน กินเวลาหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งปีมีสิบสองเดือนกินระยะเวลาหน้าฝนไปแล้วห้าเดือนแล้วการที่คุณทำ product มาแล้วถ้าหากว่าคุณไม่ให้ไล่ฝ้ามาเนี่ยหรือว่าไม่ให้ที่ปัดน้ำฝนมาต้องถามว่าเอาอะไรคิดไฟท้ายนะครับก็เหมือนเดิมไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นี่เป็นแนวตัว L นะครับแต่ว่าหลอดไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ไฟถอยเป็นหลอดไส้ไม่ได้มีการปรับอะไรด้านหลังก็ไม่ได้มีสตงสติ๊กเกอร์บอกว่า RalliArt ไม่มีมีแค่อักษรบอก Mirage แล้วก็กันชนท้ายก็จะมีทับทิมแนวตั้งซ้ายขวาออกแบบเรียบๆ clean ๆแบบนี้ประมาณนี้นะครับตัวมือเปิดฝาท้ายเหมือนกันเลยสหกรณ์คือใช้ร่วมกันได้ นะครับเปิดมาโช้คดันขึ้นมีที่เก็บของให้ประมาณนี้ครับเราใส่ของไว้แล้วนะครับนี่ไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับแต่ว่าบรรทุกของมาแล้วก็ยังไม่ได้เอาลงเฉยๆไม่ได้แบบว่าทำให้ดูไม่ได้แบบอุ้ยตั้งใจเอาไม่ใช่ข้างในก็ มีกระติกมีน้ำนะครับเอาไว้ ดื่มอยู่แล้วนี่ ก็ได้ใช้งานจริงไงนี่คือการใช้งานจริงนะครับสิ่งที่จะบอกก็คือว่า ไม่ได้เตรียมไม่ได้เมคนะครับ หยิบของให้ดูตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อจะบอกว่าด้านในเนี่ยนะครับมันมีเป็นเหมือนถาดอันนี้ดีอันนี้ชมเลยเพราะว่ามันจะมาทั้งกล่องเลยมีฝาปิดแบบนี้ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะแบ่งสัดส่วนคุณจะใส่ของหลายอย่างได้ใส่เสื้อผ้าที่เปียกน้ำได้บางทีแบบขับไปไปเล่นน้ำทะเลไปเล่นน้ำตกนะครับหรือว่าไปเล่นกีฬาก็ได้คือบางคนบอกเออแล้วใครจะซื้อมีคนซื้อแต่เขาซื้อไว้ใช้งานจริงๆเช่นบางทีอะครับยุคนี้มันน้ำมันแพงแล้วคนก็กำลังหารถไว้ใช้สักคันหนึ่งที่แบบว่าฉันไม่ได้ขับรถเยอะหรอกอาจจะมีรถหลายคันแล้วที่บ้านแล้วไปเจอข้อเสนอที่มันดีอะครับในโชว์รูมมิตซูบิชิเขาก็เลือกตัวนี้ได้ถูกต้องไหมบางทีเนี่ยพอใช้ใกล้ๆไปตีแบดไปเตะบอลเอาผ้าไปซักใช่ไหมตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับชีวิตคนเมืองคนอยู่หอพักอ่ะเข้าใจดีแม่ค้าออนไลน์เอาของไปส่งถามว่าทำไมบางคนบอกเฮ้ยคุณมาพูดแบบนี้แค่มีไอ้เนี่ยนะเอาของไปส่งเขาขนของกันเยอะกว่านี้ก็นี่พับเบาะได้มีเชือกนะครับดึงแยกพับได้เป็น หกสิบ สี่สิบนะครับ นี่มันไม่เรียบหรอกแต่เกือบก็พอได้ขนได้นะครับบางคนขนของบ่อยเอาไว้นี่ออกไป คือแบบคำว่าขนบ่อยหมายถึงว่าเข้าบ้านออกจากบ้านเนี่ยก็เอาของใส่รถ ขับไปไปรษณีย์ แล้วก็ส่งของเลย ก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าไม่ได้ไปจอดนานไม่ต้องไปบังสัมภาระหรือว่าติดฟิล์มดำก็มองไม่เห็นก็อย่างเงี้ยขนของไปนะครับได้นะบางทีแบบว่าเขาทำธุรกิจของที่มันไม่ได้ชิ้นใหญ่มากอะครับแล้วก็เน้นว่าส่งทุกวันของกินของใช้อะไรพวกนี้นะครับเครื่องสำอางอะไรเงี้ยก็วิ่งไปส่งตลอดไปรษณีย์อยู่ใกล้บ้านอย่างเงี้ยได้ ดูกี่ครั้งก็คือ Mirage เรื่องของการดีไซน์โค้งๆมนๆก็ยังโอเคมันก็ดูดีในแบบของมันนะครับถ้าหลายคนที่เห็น Mirage มาบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันก็ชินตานะการที่มันใช้ layout ต่างๆมาเป็นระยะเวลาแบบ นานๆเนี่ยบางทีเราก็เฉยๆกับมันนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรรวมไปถึงในเรื่องของวัสดุเนี่ย หรือวัสดุก็ไม่ได้ไม่ได้ดีกว่าคู่แข่งเขานะครับเอาล่ะอะไรบ้างที่รถคันนี้ให้มาก็จะมีหน้าจอสัมผัสขนาดเจ็ดนิ้วฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับมีการตั้งค่ารองรับเมนูภาษาไทยนะครับ เนี่ยภาษาก็หลากหลายนะน่าจะขายหลายประเทศเหมือนกันนะสปงสเปนฝรั่งเศสอิตาลีก็จะมี การตั้งค่านะครับบลูทูธนะครับอะไรต่างๆ คือหน้าจอตรงนี้นะครับก็รองรับ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay นี่ก็ถือว่าทันสมัยนะครับ Android Auto ได้ นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นของมือถือด้วยสามารถที่จะปรับตั้งแสงหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม เป็นปุ่มแบบ power นะครับพร้อมกับปรับ volume ตรงนี้
ข้ากลับมาค่อยพูดเรื่องนี้กันดีไหม
นะครับ นี่คือเสียง
ขืนพูดตอน
เสียงของวิทยุนะครับก็ไม่ได้กรอง สัญญาณเสียงรบกวนได้ดีมากนักก็จะมีการตกแต่งนะครับเป็นงานแบบสีดำ Piano Black แล้วก็ตัดขอบด้วยงานสีเงินช่องแอร์อยู่ด้านบนนะครับผมรู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ยช่องแอร์ด้านบนตรงนี้เนี่ยมันเล็กไปละการทำความเย็นเนี่ยนะครับก็เย็นแต่ก็ไม่ได้ถึงกับฉ่ำและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่แดดร้อนมากๆเนี่ยเราอยากได้แอร์ที่เย็นกว่านี้หน่อยระบบปรับอากาศนะครับสวิตช์ต่างๆก็จะเป็นแบบสวิตช์หมุนเอาเห็นไหมปรับทิศทางลมนะครับ ไล่ฝ้า นี่ปรับการไหลเวียนอากาศด้านในนะครับ ปรับอุณหภูมิอยู่นี่ก็จะประมาณนี้ครับใช้งานไม่ได้ยากเย็นอะไรตรงนี้วางของได้นะครับโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้วางได้เปิดออกมาก็จะเป็นที่เก็บของนะครับที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับถุงลมนะครับมีถุงลม คู่หน้า เท่านั้นเพราะว่าตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มี side airbag มาให้ด้านข้างไม่มีม่านมาให้ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเพิ่มเติมได้แล้วนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมี multifunction อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับก็คือปุ่มควบคุม volume อะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ปุ่มวางสายรับสายนะครับปุ่มสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Siri นั่นเองนะครับเมื่อคุณนั้นเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay การตกแต่งของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะครับตัดกับงานสีเงินไฟหน้าไม่ได้เป็น auto นะครับส่วนที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาหน้าปัดเรือนไม้ง่ายๆครับแล้วก็ออกแบบให้มันมีความเข้าชุดกันกับคิ้วซุ้มล้อนะครับด้วยพื้นหน้าปัดที่เป็นแบบลาย เหมือนลาย Kevlar นะครับเนี่ย ที่เหลือมาตรวัดก็เข็มเป็นสีแดงนะครับ ตรงกลางเนี่ย วัดความเร็วครับ ด้านซ้ายวัดรอบนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ สามารถกดดูตำแหน่งเกียร์นะครับ ปริมาณน้ำมันภายในถัง Trip A Trip B ระยะทางที่ตัวรถสามารถ เดินทางไปได้นะครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นไฟสถานะต่างๆของตัวรถนั่นเอง Power Outlet ด้านหน้า หนึ่ง ตำแหน่ง นี่ มี Auto Start Stop Engine เปิดปิดได้ มี ยู เอส บี หนึ่ง ตำแหน่งตรงนี้ แต่ชาร์จไฟแล้วชาร์จช้ามากๆ เน้นแค่เป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay จะดีกว่า ฉะนั้นถ้าอยากชาร์จเร็วอาจจะต้องไปซื้อ Power Outlet นะครับ ที่เป็นตัวชาร์จไวได้นะครับ ปล่อยกระแสไฟได้ดีนะครับมาไว้ มีช่องวางแก้ว สอง ตำแหน่งด้านหน้า เวลาหยิบก็อาจจะแบบติดคันเกียร์สักหน่อยนะครับ คันเกียร์ก็จะเป็นแบบ gear type เป็นขั้นบันได แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกใช้งานได้ด้วยการ ผลักมาที่ตำแหน่ง D เนี่ย ถ้าหากว่าคุณต้องการกำลังเครื่องยนต์นะครับ หรือรอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นนะครับ ก็ตบไปทางด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าหากว่าต้องการขึ้นเนินลงเนินนะครับ ผลักมาที่เกียร์ L ได้อีก ก็จะหน่วงกำลังของเครื่องยนต์มากขึ้นนะครับ ใช้ engine ได้มากขึ้นในเรื่องของการหน่วงจากเครื่องยนต์นะครับ ตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที อยู่แล้ว อาการของเกียร์ก็จะออกในแนวที่มีการแบ่งช่วงจังหวะมา แต่ว่าเราก็จะรู้สึกได้ว่าไอ้เกียร์สายพานเนี่ยมันจะมีอาการที่มันแบบมีอาการคิดนะครับ แล้วก็กดคันเร่งไปเนี่ยจะต้องแบบกดให้เยอะซะหน่อย ถ้าอยากต้องการที่จะให้ตัวรถนั้นมันเร่งรอบเครื่องยนต์ขึ้นมา เพื่อให้ความเร็วนั้นต่อเนื่องก็อยู่ที่เท้าเราเหมือนกันนะครับ คือการเซตมาเนี่ยของตัวรถเนี่ยมันก็เซตมาเพื่อเน้นการใช้งานทั่วไปแล้วก็ความประหยัด แต่ด้วยน้ำหนักตัวรถเนี่ยที่มันไม่ได้แบบหนักมาก มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออเวลาเราเข้าไปขับใช้งานจริงๆเนี่ยจะรู้สึกว่าอุ้ยมันอืดอาดเหลือเกินจนเรารับไม่ได้ก็ไม่ได้ขนาดนั้น ตัวเบาะเนี่ยผมว่าเขาทำมาค่อนข้างดี การเลือกใช้วัสดุที่เป็นผ้าเนี่ยมันก็นั่งได้สบาย แม้ว่าการออกแบบดีไซน์เนี่ยไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ แต่มานั่งแล้วเออเป็นรถที่นั่งเบาะได้สบาย จะติดก็ตรงที่ว่าฟังก์ชันการใช้งานคือการปรับต่างๆเนี่ยนะครับจะปรับสูงต่ำเนี่ยก็จะใช้การหมุนเอาสำหรับฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยปรับสูงต่ำไม่ได้ แล้วเบาะเนี่ยเขาก็มีการทำเป็นลูกเล่นมาก็คือว่ามีการเดินตะเข็บนะครับด้วยด้ายสีแดง แล้วตรงกลางของผิววัสดุที่เป็นผ้าเนี่ยมีการใช้ผ้าที่เป็นสีแดงนะครับมาตัดสลับก็ทำให้มันดูสปอร์ตนิดหน่อย ที่เหลือก็จะดูเรียบๆครับไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับบริเวณคอนโซลเกียร์นะครับก็จะมีเบรกมือ แล้วก็ด้านหลังสุดก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับสามารถวางได้ กระจกนะครับยังไม่ได้เป็นตัดแสง อ่ะแต่ว่าที่บังแดดสำหรับฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยยังให้กระจกมาแม้ว่าจะไม่มีไฟก็ไม่เป็นไรให้กระจกมาก็ถือว่าโอเคแต่ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้หนามากนักนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้นะครับไฟส่องแผนที่ด้านนี้ก็มีกระจกเช่นเดียวกัน พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยที่ปรับสูงต่ำได้เท่านั้นนะครับดึงเข้าดึงออกไม่ได้ได้แค่สองทิศทางด้านระบบความปลอดภัยเนี่ยก็ไม่ได้ให้อะไรอย่างเช่น Blind Spot และ Cross Traffic Alert ก็ไม่มีนะครับระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้าเหมือนกับคู่แข่งขันเขาก็ไม่มีเซ็นเซอร์หน้าหลังก็ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานจริงๆที่วางแก้วต่างๆภาพรวมก็เหมือนเดิมครับใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้ด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผ้าเนี่ยเหมือนกับตัวเบาะเลยแล้วก็บริเวณของแผงสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำมาเป็นลายเหมือนกันเหมือนลาย Kevlar เหมือนกันให้ดูสปอร์ตนะครับแล้วก็กระจก บานข้างของฝั่งผู้ขับขี่เนี่ย เปิด auto ขึ้นลงได้แต่ได้แค่บานเดียวเท่านั้นที่เหลือเนี่ยไฟฟ้าแต่ไม่ auto ขึ้นลงส่วนสวิตช์การปรับพับกระจกไฟฟ้าทางด้านข้างนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณด้านขวามือนะครับเปิดปิดระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับหรือว่า traction control นะครับก็เปิดปิดที่ด้านขวาเช่นเดียวกัน พื้นที่นั่งด้านหลังก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะแยะอะไรนะครับก็คือพอให้โดยสารได้นะครับโดยเฉพาะในเส้นทางที่มันไม่ได้ไกลมากนะฮะไม่มีที่วางแขนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่แผงข้างประตูเนี่ยก็ไม่ได้มีการบุอะไรเข้ามาเลยนะครับเป็นพลาสติกล้วนๆนะครับมีการทำลายมาแค่นั้นเองให้เหมือนกับทางด้านหน้าแค่นี้ครับที่ยังดีนะก็คือเนี่ย ยังให้แบบผ่อนแรงนะครับเบลต์ปรับสูงต่ำได้หมอนรองศีรษะมีสามตำแหน่งก็ ก็นั่งแบบนี้ คือก็ไม่ได้คือก็ไม่ได้อึดอัดนะจะว่าอึดอัดก็ไม่ได้อึดอัดแต่ตัวผมมันเล็กไง คือถ้าคนตัวใหญ่กว่านี้ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้นะครับเนี่ย headroom นะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะ ฝ่ามือนิดๆเท่านั้นเองนะครับแต่ที่วางขาเนี่ยพอให้คุณได้ขยับได้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันติดนะครับ แต่ถ้าหากว่า มีคนขับที่เขาตัวใหญ่กว่านี้แล้วก็เขาต้องดันเบาะมาอีก อันนี้อาจจะติดได้ไม่มีกล่องบริเวณคอนโซลไว้เก็บของเพราะฉะนั้นคุณจะแบบเท้าแขนลำบากใช่ไหมเขาก็เลยให้ตัวนี้มาแต่ผมไม่ชอบนะผมว่ามันไม่ค่อยถนัดเพราะมันเล็กแล้วก็ที่เหน็บเอกสารมีมาให้ฝั่งเดียวแต่ต่ำเหลือเกินต่ำมากอะนะครับแค่นี้เอง แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของการตกแต่งข้างในเลยใน Mirage RalliArt ก็คือพรม RalliArt ห้าชิ้นปัญหาคือห้าชิ้นหลังเนี่ยคือถ้าไม่บอกอะผมก็ไม่รู้อะครับว่า RalliArt นอกจากขอบแดงมันไม่มีอะไรบ่งบอกเลยอะครับแม้ว่าโอเคพยายามทำมาเป็นลวดลายอะไรก็ตามแต่แต่ดูสิครับจริงๆน่าจะมีเนาะปักซะหน่อยนะ RalliArt อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช้ก็เอาไปขายได้นี่แบบไปขายไงใช่ไหมเออผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะด้านหน้าอีกสองเป็นห้าชิ้นไม่มีไฟของที่นั่งตอนหลังให้ นะครับตัวรถมันก็จะมีความพิเศษเล็กๆนะครับเป็นกิมมิคก็คืออย่างเช่นตัว belt เนี่ยถ้าหากว่าบางคนบอกว่าเอ้ยมันเกะกะใช่ไหมเขาจะมีตัวเหน็บให้ เสียบไว้นะครับที่ด้านข้าง ทั้งสองฝั่ง แบบนี้แล้วก็ บริเวณใต้หมอนรองศีรษะเอาไว้เกี่ยวของได้ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานที่ทำให้มันดูแบบอเนกประสงค์ขึ้นนี่แหละครับก็คือ ภายในของ Mirage RalliArt ครับ ก็สรุปนะครับ สำหรับเจ้า Mirage เนี่ยคือคงไม่ต้องไปลง detail อะไรกันเยอะนะครับรถมันก็ขับไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่มันไม่ได้แรงอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปแบบไปหาศูนย์ถึงร้อยอะครับเพราะว่าเราก็รู้กันดีว่ากลุ่มตลาดที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยก็ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วตัวนี้คือเป็นรถใช้งานครับโอเคถ้าใครชอบหน้าตาแบบนี้การตกแต่งแบบนี้ก็ถือว่าถูกใจไปแต่ถ้าหากว่าใครกำลังจะหารถยนต์ไว้ใช้งานสักคันนึงเนี่ยก็แคมเปญโปรโมชั่นหรือว่าดอกเบี้ยพิเศษน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาเข้าไปคุยกับที่ปรึกษาทางการขายในแต่ละโชว์รูมแล้วผมก็พูดตามตรงแบบนี้ครับเพราะว่ามันก็จะมีจุดที่คุณจะมองว่ารถแต่ละรุ่นนะครับมันจะมีความเหมาะสมกับคุณหรือไม่สำหรับ Mirage ในปีนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับเราก็รอนะครับว่าการปรับตัวครั้งใหม่ของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร Mirage จะทำตลาดอย่างไรต่อไปหรือว่าในกลุ่มรถยนต์เล็กของ Mitsubishi เองเนี่ย Mitsubishi เองจะปรับตัวอย่างไรฉะนั้นในระดับราคา ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทวันนี้เนี่ยอาจจะต้องเติมของเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าซะหน่อยเมื่อเทียบกับของที่ให้มาแล้วเนี่ยในเรื่องของการขับขี่นะครับมันก็จะเป็นรถที่ handling พวงมาลัยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นกระชับมือตึงมือแต่ว่าก็เป็นรถที่ขับง่ายแม้ว่าจะไม่มีกล้องมองหลังมาให้เนี่ยแต่จากการที่ผมได้ลองใช้มาหลายวันนะครับก็กลับรถง่ายครับเป็นหมู่บ้านแคบๆนะครับมีทางเป็นเลนเดี่ยวเนี่ยเพราะว่าท้ายมันสั้นมากนี่คือข้อดีของรถที่มันแบบขนาดไซส์กระทัดรัดเพราะว่าคู่แข่งก็อาจจะแบบคันใหญ่ขึ้นนี่เป็นจุดเด่นเลยไม่มีกล้องก็ยังทำงานได้ดีเพียงแต่ว่าผมก็ยังอยากให้มีอยู่ดีในย่านความเร็วสูงความเร็วปลายนะครับความเร็วสูงสุดผมทำได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งรถวิ่งได้ไหมรถวิ่งได้โอเคมันอาจจะไม่ได้นิ่งหรอกครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นกระพือจนเรารับไม่ได้ Mirage ก็เป็นรถที่ปรับช่วงล่างมานุ่มนะครับคือจากเดิมที่แบบแข็งหน่อยกระด้างหน่อยนะครับก็จะมีความนุ่มนวลขึ้นแต่มันก็ยังเป็นความนุ่มใน body เล็กนะครับฐานล้อสั้นนั้นมันก็จะอาจจะไม่ได้มีความนุ่มเหมือนกับรถที่มันฐานล้อยาวกว่าสมรรถนะการขับขี่โดยรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจจะไม่ใช่รถที่เราจะต้องไปจับจ้องในเรื่องของสมรรถนะมากนักในการขับขี่แต่ภาพรวมมันโอเคแต่มันคงไม่ได้ดีเด่ครับถือว่าเป็นรถที่แบบเน้นใช้งานทั่วไปจริงๆขับรถไปส่งลูกนะครับขับรถไปทำงานตอนเช้าๆนะครับไปเช้าเย็นกลับไม่ได้เน้นเดินทางไกลบ่อยแต่ถามว่าเดินทางไกลได้ไหมก็ได้เหมือนกันเป็นรถที่อัตราเร่งภาพรวมไม่ได้แบบว่าโอ้โหแรงจังก็ไม่ใช่รถใช้งานทั่วไปเครื่องยนต์สองลิตรนะครับ แรงม้าก็เจ็ดสิบกว่าแรงม้าอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะแยะใช่ไหมครับเป็นรถใช้งานฉะนั้นขอให้เรียนทราบมาตามนี้นะครับแต่เขาก็มีการปรับปรุงนะครับเมื่อเทียบกับตอนที่เปิดตัวใหม่ๆนะครับรถมันก็ดีขึ้นคุณภาพภาพรวมพอเป็นเฟสหนึ่งมาเป็นเฟสสองนะครับมันก็อาจจะแบบเวลา kick down นะครับก็เสียงเครื่องก็ครางเข้ามาแต่ถ้าคุณแบบเคยขับรถที่มันแบบคันใหญ่กว่านี้แล้วก็มาขับคันนี้เลยครั้งแรกอะไรพวกนี้เราคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าหากว่าเริ่มต้นใช้รถนะครับซื้อมันมาใช้เข้าใจตัวรถอยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะไม่รู้สึกอะไรนะครับว่ารถแบบนี้มันก็ประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือในความนุ่มที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ ยังรู้ว่าพอเจอผิวถนนที่แข็งเป็นแบบคอนกรีตนะครับ รถมันก็จะมีอาการแบบความสะเทือนเนี่ยแต่มันไม่ได้สะเทือนแบบแข็งๆนะครับมันไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันแข็งจังทำไมมันสะท้านจังมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือมันก็พยายามที่จะ soft ให้เรามากๆเก็บอาการดีๆไม่ได้มีอาการตึงตัง หรือว่าปึกปักอย่างเงี้ยมันไม่เจอเลยคือตรงนี้เขาก็ปรับมาแหละ แต่ด้วยไซส์ยางครับที่ไซส์ยางก็ไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมครับไซส์ยางกับไซส์ยางเล็กๆแล้วก็ไปทำการเซ็ตช่วงล่างมากกว่าให้มันนุ่มนะครับนี่คือตัวรถที่พยายามจะทำให้มันขับสบายมากขึ้นแล้วกันนะครับแต่ในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยมิตซูเขาก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ไม่ทำแหละก็ปล่อยแบบนี้นะครับเน้นใช้งานทัศนวิสัยโดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่ขับง่ายนะครับจุดเด่นของ Mirage ในปัจจุบันเนี่ยก็คือในเรื่องของขนาดที่มันกระทัดรัดนะครับ กลับรถง่ายนะครับหาที่จอดง่าย เดินทางสะดวกนะครับนี่คือจุดเด่นเลยของรถที่มันมีไซส์ไม่ได้ใหญ่โตนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเส้นทางแบบด่วนบางนาแบบนี้เนี่ยด่วนบางนาเนี่ยลมมันแรง เราอาจจะรู้สึกว่าเออมันมีอาการส่ายอยู่บ้างถ้าหากว่าเรานั้นขับเร็วแต่อย่างที่บอกครับว่า Eco Car ครับ B segment ครับก็แนะนำว่าใช้งานแบบรู้ว่ารถมันควรใช้งานแบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าขับทั่วไปแปดสิบ หกสิบ ร้อยหนึ่ง โอ้ อันนี้ถือว่ารถทำได้นะครับสบายมั่นใจได้ไม่ต้องกังวลจะมีก็เพียงแค่พวงมาลัยในบางจังหวะยิ่งถ้าเป็นคนแบบสายซิ่งนะอาจจะรู้สึกว่าไม่ถูกใจกับพวงมาลัยที่มันจะยังไม่กระชับมืออ่ะผมใช้คำพูดแบบนี้แล้วกันอัตราความประหยัดนะครับเป็นเรื่องหนึ่งเลยนะครับเราก็เคยพูดกันไปหมดแล้วครับยังไงก็ทำได้ครับยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับสิบเก้ากิโลเมตรต่อลิตรทำได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่ม ประหยัดน้ำมันในวันนี้นี่คือข้อมูลครับของ Mirage RalliArt ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูตัวรถกันได้นะครับตามโชว์รูมต่างๆรถมีให้เลือกสองสีนะครับถ้าเป็นสีขาวเป็นขาวพิเศษแบบนี้เพิ่มเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับในเกรด RalliArt จะมีอีกหนึ่งสีก็คือสีแดงนะครับ RalliArt มีแค่สองสีให้คุณเลือกเท่านั้นจะไม่เหมือนกับเกรดอื่นที่มีมากกว่านี้นะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับกาแฟ Mass Coffee นะครับ กาแฟรสชาติดีที่ชีวิตสัมผัสได้นะครับคุณสามารถที่จะลองเข้าไปทดลองนะครับซื้อนะครับไปลองชิมมันก่อนได้ว่าโอเคไหมนะครับไม่โอเคก็ไม่ต้องสั่งต่อนะครับไปที่เพจ Facebook Mass Coffee ครับแล้วก็เข้าไปที่ Inbox นะครับก็จะมีแอดมินนะครับในการที่จะคอยตอบข้อมูลต่างๆนะครับหรือว่าในการจัดส่งด้วยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งซองครับข้างในหนึ่งซองนั้นบรรจุเป็นซองกรองเล็กๆนะครับอีกห้าซองนะครับก็สามารถชงได้ห้าแก้วนะครับโดยกาแฟเนี่ยก็จะเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝากกันไปด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ MassAutoCar แล้วก็ทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ